มีรายงานว่าพื้นที่จังหวัดลำปางยังมีอากาศร้อนต่อเนื่อง โดยเป็นอากาศที่ร้อนอบอ้าวและร้อนมาก ทั้งที่เป็นช่วงฤดูฝน โดยฝนในพื้นที่ได้ตกลดลง และบางแห่งไม่ตกลงมานานกว่า สาม วันแล้ว โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ตัวเมืองลำปาง ล่าสุดตามรายงานของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ รายงานของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือและกรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานว่าพบอากาศร้อนจัด อุณหภูมิสูงสุดในภาคเหนือตอนบน และยังสูงสุดในประเทศวัดได้ สามสิบแปดจุดหก องศาเซลเซียส ที่สถานีอุตุนิยมวิทยาลำปาง ตั้งอยู่ในตำบลพระบาท อำเภอเมือง ซึ่งเป็นเขตตัวเมืองลำปาง โดยเป็นสภาพอากาศที่ร้อนสูงขึ้นกว่าวันก่อนหน้า สำหรับอากาศที่ร้อนจัดในพื้นที่จังหวัดลำปาง มีอุณหภูมิสูงสุดในประเทศไทยเกิดขึ้นมา สาม วันติดแล้ว ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดได้ สามสิบแปด องศาเซลเซียส และวันต่อมา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สูงขึ้นเล็กน้อย สามสิบแปดจุดสาม องศาเซลเซียส ล่าสุด ยี่สิบแปด กรกฎาคม ที่อุณหภูมิยังสูงขึ้นต่อเนื่อง สามสิบแปดจุดหก องศาเซลเซียส นับเป็นอุณหภูมิที่ร้อนมาก ใกล้จะแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้ว ทั้งที่ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ที่ทุกปีมักจะเย็นสบายจากฝนที่ตกลงมาต่อเนื่อง และจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและร้อนจัดในพื้นที่มานานหลายวัน ทำให้ในพื้นที่จังหวัดลำปาง ให้ระวังการเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศลักษณะอากาศโดยทั่วไปในช่วงระยะนี้ของภาคเหนือ ว่าเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่